ดูมวยทุกวันนี้ก็เพราะว่าพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทครับผมไม่เล่นการพนันเลยครับแต่ว่าผมดูเพราะว่าผมเป็นกำลังใจให้พี่โบ๊ทนั่นแหละกำลังใจแค่ตัวอักษรมันไม่พอไง กำลังใจเหล่านี้มันต้องเป็นการแสดงตัวตนออกมามันคือการแสดงพลัง ไม่มีใครช่วยวงการมวยไทยได้ครับถ้าพวกเราไม่คิดจะช่วยเหลือตัวเราเอง ผมอยากเห็นท่านมาตีตั๋วแค่บัตรหนึ่งใบของท่านน่ะนั่นแหละคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมมากๆผมจะได้มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปทำต่อไปถึงแม้ว่าจะขาดทุนแต่ว่าอย่างน้อยๆได้เห็นคนเต็มสนามมันก็ภูมิใจครับผม
ครับผมขอบคุณเสี่ยโบ๊ทมากๆครับผม
ขอบคุณมากๆครับครับ
ตั้งเป้าไว้สักเท่าไหร่ดีครับวันนั้นยอดคนดูวันที่12ครับ
ยังไม่คาดนะคิดว่า1,000น่าจะได้
1,000 คนนะครับ
คิดว่าพันคนน่าจะได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นโชคดีได้1,200 1,500ก็ถือว่าเป็นกำไร
ถ้า1,000 คนนี่จะต่อยอดก็เดือนต่อไปก็จะจัดใหญ่เดือน
แน่นอนแปะคู่เอกเหมือนเดิม
ละครั้งใช่ไหมครับ
จะพยายามนะครับจะพยายามแล้วก็จะพยายามอัดคู่ให้มัน
วัน
ให้คนอยากดูอะไรก็บอกมาได้เลยก็เหมือนที่เราเคยทำมาโดยตลอดนั่นแหละครับครับ
ครับ วันที่12นี่คือบ่าย 2ก็เริ่มจำหน่ายตั๋วแล้ว
บ่าย 3เริ่มตรวจ ATK บ่าย 3 โมงตรง
ครับ
ครับผมคุยทางสนามเรียบร้อยแล้ว
ได้ครับซื้อออนไลน์ได้ไหมหรือว่าสนามอย่างเดียวเลย
ครับผม สนามอย่างเดียวครับสนามอย่างเดียวครับได้ครับขอบคุณครับ
ได้ ครับวันที่ 12นะครับ